มีท้วมครับจะเปิดลูกติด
เปิดยาวมาแล้วลูกนี้ละมงเป็นประตูครับ1-0ครับเชียงรายบุกมานำชลบุรีจากลูกมงของวิกเตอร์คาโดโซครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับจังหวะที่ เปิดมาแล้วโฉบมงสะบัดเปลี่ยนทางนิดนึงนะครับครับของเชียงรายอธิคุณครับเปิดมาแล้วขึ้นโอ้โหโฉบตัดหน้าเรนโตเคลิส ดูอีกที
ไหลทะลุขึ้นมาครับจับแล้วซัดตามน้ำ 1-0 เลยครับโอ้โห ยิงคมกริบกับฮาริสจวด
หน้ากรอบเขตโทษแนวรับก็ถอยกันต่ำจนไม่มีใครบีบนะครับ บอลมาจากด้านหลังครับแต่งบอลนำหน้าแล้วก็ยิงสายเข้าเสาไกลเนี่ยสวยมากครับหมดสิทธิ์รับจริงๆครับสำหรับสุภสิน
อธิคุณเปิดนะครับ หยอดเข้ามาลูกนี้เอาที่โขงด้วยโอ้โหแล้ว 1-0 มาเลยครับโอ้โหช่วงทดเวลาโอ้โหแล้วใครมงไม่มงจะต้องนั่งดูครับแล้วลูกนี้วิ่งโอ้โหแล้วตรงนั้นนี่ตัวประกบนี่กรวิทย์กับ มาติอุสลีมาเนี่ยบีบมาซ้ายขวาณัฐศักดิ์ได้เหลี่ยมครับแล้วมงดีจริง
ๆนะครับเก็บมาป้ายให้ อธิคุณแทงเอาดูดบอลตรงนี้มีโอกาสยิงโอ้โห 1-0 ครับขึ้นนำโดยฟิลิเป้เวโลโซครับโอ้โหยุคเลยครับ
สุดยอดเลยครับดูครับยกมาลูกนี้แล้วเกี่ยวบอลพร้อมยิงครับ 1-2 แล้วก็จบได้ทันทีครับคนที่ยกให้นี่อติคุณนะครับ ดูให้บอลมาลูกนี้โอ้โห ฉีกแนวรับเป็นชิ้นๆเลยครับแล้วดูจังหวะจับเนี่ยครับจับดีเนี่ยครับมันทำให้ไป
จะจ่ายไปให้สุภชัยไม่ได้ครับตรงนี้อธิคุณทะลุเอาเลยครับตรงนี้มีโอกาสเพราะว่าหลุดมาไม่ล้ำหน้าเลือกหาจังหวะคิมจิเป็นจิ้มอ้าวลอดขาศิวรักษ์ครับไล่มา 1-2 ครับเชียงราย
ดูครับ เปิดมาไม่ล้ำครับอยู่เส้นกลางสนามอยู่แล้วนะครับ คิมจิมิน จับแล้วเลี้ยงตะลุยมาเรื่อยเลยครับ
พลคืนมาอติคุณตั้งป้อมแล้วก็ปั่นลูกนี้เอาจริงแล้ว 1-0 ไปเลยครับ จังหวะมัวแต่ไปมองตัวไม่ได้มองบอลครับอังก้า
ขณะที่เอนาโดมองแต่บอลครับรอจุดตกของบอลมาถึงเมื่อไหร่แล้วก็แหย่เท้า
2 แล้วก็ไปเยือนก็แพ้ไป 1-2
เปิดเข้ามานี่แตะหลบมาได้แล้วก็บอลไหลเข้าประตูเลยครับโพ
จังหวะนี้เปิดมาโอ้โหไม่ล้ำแหละครับ แล้วดูแตะลูกนี้ถึงก่อนครับ
อติคุณมีท้วมครับ ทุ่มมาจังหวะนี้ ไหลเข้ามาได้ที่เฟริเป้โดนเหนียวไว้นิดนึงครับเฟริเป้ พลิกมาได้แล้วหน้ากรอบเขตโทษยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับเฟริเป้อโมริมครับ
เดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ พยายามจะรั้งแล้วรั้งไม่อยู่แล้วดิแลนเดอร์บูเกอร์ ก่อนที่เจ้าตัวจะได้ยิงจากหน้ากรอบลูกนี้ครับเรียบร้อยเลยครับ